สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับรายการครูโจ้นเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโจ้นจะได้นำเรื่องของ เมตตามหานิยม ได้มานำเสนอเล่าถ่ายทอด ให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายนั้น ได้รับชมรับฟังกัน ถ้าพร้อมกันแล้ว เชิญมารับฟังไป พร้อมๆกันเลยนะครับ คำว่าเมตตา มาจากภาษาบาลีว่า มิตตะ แปลว่าความรัก ความเป็นเพื่อน ความเป็นมิตร ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มีคำนิยามว่า เมตตา เพราะ อัตถคาถาว่า ย่อมตั้งสัตว์ทั้งหลาย ไว้โดยความเป็นที่รัก เมตตานี้ มีคุณสมบัติสี่ประการคือ หนึ่ง มีความขวนขวายในกิจอันเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่บุคคลและสัตว์อื่นเป็นลักษณะ สอง มีการประมวลมาซึ่งสิ่งอันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเป็นกิจ สาม มีการจำกัด ความอาฆาตอันเป็นผลปรากฏ สี่ มีสัตว์บัญญัติเป็นเหตุใกล้ให้เกิด คำว่าเมตตานี้เป็นเรื่องของธรรมฝ่ายกุศล เมื่อเกิดกับบุคคลใดแล้ว ย่อมทำให้บุคคลนั้น มีจิตใจอันสงบร่มเย็น ทำความสุขให้เกิดขึ้น ทั้งแก่ตนเองและบุคคลอื่น อานิสงส์ของเมตตา มีด้วยกันสิบเอ็ดประการดังนี้ หนึ่ง คือทำให้หลับเป็นสุข สอง ตื่นขึ้นมาก็เป็นสุข สาม ทำให้ไม่ฝันร้าย สี่ เป็นที่รักของมนุษย์ ทั้งหลาย ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ตลอดจนเดรัจฉานทั้งหลาย หก เทวดาย่อมรักษา เจ็ด ไฟก็ดี ศาสตราวุธก็ดี พิษก็ดี ย่อมไม่แผ่วพาน แปด ทำให้จิตนั้นเป็นสมาธิได้อย่างรวดเร็ว เก้า มีใบหน้าอันอิ่มเอิบผ่องใส สิบ ไม่หลงทำกาลกิริยา คือเวลาที่ตายไปแล้วหลงลืมสติ สิบเอ็ด ประการสุดท้ายนั้น เมื่อได้ละสังขารไปแล้ว ก็จะได้ไปเสวยสุข ในพรหมโลก นี่คือเมตตาเป็นคุณธรรม เครื่องค้ำจุนโลกให้สงบสุข เมื่อใดที่โลกขาดซึ่งเมตตา เมื่อนั้นความวิบัติก็ย่อมจะมาเยือน ท่านพระอาจารย์หลวงปู่ทิวา อาภากโร อุปมาเมตตามหานิยมไว้ดังนี้ ของขลังที่มีเมตตามหานิยม เหมือนดังเมฆ จิตที่มีเมตตาเป็นบรรยากาศคือความชื้น เมื่อมีเมฆผ่าน ความชื้น ที่มีจะทำให้เกิดสายฝนโปรยปลายลงมาได้ จึงต้องสร้างเมตตาให้มีขึ้นในจิต ไม่พึ่งอาศัยซึ่งของขลังต่างๆ อันชาวพุทธ มีบทแผ่เมตตาให้ใช้กันอยู่หลายบท เช่นบทสัพเพสัตตา บทเมตตาอัปปมัญญา การปฏิบัติ มีความเป็นลำดับที่เหมาะสมตามความตั้งมั่นแห่งสมาธิจิต บทแผ่เมตตาอัปปมัญญา เป็นบทแผ่เมตตาแบบยาว ที่สามารถอาศัยในการภาวนา ต่อเนื่องจนถึงขั้นสูง มีการแผ่เมตตาให้ตนเอง ผู้ที่เป็นที่รักที่ไม่รักไม่ชัง และที่ชังเป็นลำดับ เมื่อเมตตาจิตไม่แยกบุคคล ทั้งสามประเภท และเสมอกับตนเองแล้ว จิตก็จะมีความเมตตาสูงยิ่งขึ้นไปอีก ท่านหลวงปู่ทิวา ได้แนะนำให้เราท่านทั้งหลายนั้น เจริญเมตตา ที่มีความเสมอกัน จนมีเมตตาเป็นอัตโนมัติ หมายความว่า ชั้นแรกหรือขั้นแรกนั้นเป็นการแผ่ เมตตาให้กับตนเอง และบุคคลประเภทต่างๆอย่างเสมอหน้ากัน ซึ่งจะทำให้จิตใจนั้นมีความเมตตา ในขั้นที่สองนั้นเป็นการแผ่เมตตาให้แก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่ออกไป แผ่ออกไปรอบทิศ และขยายขอบเขตออกไปอย่างไม่มีจำกัด ขั้นนี้ ทำให้จิตนั้นมีพลังในการแผ่สมาธิ ขั้นที่สาม เป็นการทำจิตให้มีภวังค์ อยู่ในเมตตา ซึ่งเป็นการ พักดวงจิต และมีสุขเป็นวิหารธรรม คือมีดวงจิตพักอยู่ในองค์แห่งเมตตา การแผ่เมตตาที่มีบทสั้นหรือสั้นมากๆก็มีประโยชน์อย่างยิ่ง ทำให้ทำได้ตลอดเวลาในทุกอริยาบถ ในวิถีจิตหนึ่งหนึ่งนั้น เมื่อออกจากโทสะและความเศร้าหมองก็จะมีคุณค่าเป็นอย่างมาก อันชาวพุทธทั้งหลายนั้นใช้ชีวิตปกติด้วยความมีเมตตา การสวดมนต์และพิธีไหว้พระมีบทแผ่เมตตาและบทสัพพมังคลาคาถา คือภวตุศัพท์ ซึ่งถือว่าสำคัญยิ่ง การที่จะทำบุญกุศล ก็จะต้องมีการแผ่เอาพระเมตตา และอุทิศเอาส่วนบุญควรส่วนกุศล ด้วยอยู่เสมอ การสวดนั้นเป็นการท่องบริกรรม ซึ่งช่วยให้จิตนั้นน้อมลง น้อมลง เข้าสู่ความสงบ การที่เราท่านทั้งหลายนั้น มาอบรมปฏิบัติธรรม จะมีการกำหนดให้ จะต้องแผ่เมตตา หลังจากที่ท่านทั้งหลายนั้น ฝึกสวดมนต์ ก็ต้องฝึกแผ่เมตตา การภาวนานั้นอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง ตามสำนักที่ท่านทั้งหลาย ได้ร่ำเรียนวิชาเหล่านั้นมา จะขอยกตัวอย่าง สายแห่งเมตตาเป็นสายให้ท่านพอเข้าใจแต่เป็นสังเขป สำหรับสายวัดมหาธาตุโดยท่านเจ้าคุณโชดก ญาณสิทธิมีการสวดเมตตาในพิธีกรรมเป็นฐาน ท่านนั้นให้ละโทสะ มีขันติแล้วใช้บทสัพเพสัตตา แผ่เมตตาไปยังทุกทิศ สำหรับในสายอานาปนสติ ของท่านอาจารย์ อูบาชื่น โกเอนกา จะต่อท้ายด้วยการปฏิบัติธรรมด้วยการแผ่เมตตาสั้นๆ ให้สรรพสัตว์นั้นมีความสุขและหลุดพ้นทั่วกัน สำนักวัดป่าของไทย สืบทอดวิธีการปฏิบัติแบบจตุ รารักขกรรมฐาน ซึ่งมีเมตตาภาวนาเป็นหลักประการหนึ่ง จึงมีการเจริญเมตตาพรหมวิหารธรรมเป็นปกติ และอาจมีการใช้บทแผ่เมตตาที่ยาว ท่านพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ศิษย์เอกรุ่นแรกของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนั้น ท่านให้กำหนดตารางเวลาให้พระภิกษุเดินจงกรม ไหว้พระเจริญเมตตาพรหมวิหาร แล้วต่อด้วยการทำสมาธิภาวนา ปฏิบัติในช่วงเช้ามืด ก่อนจำวัดหัวค่ำและอีกครั้งหนึ่ง หลังเที่ยงคืน สำนักสมถวิปัสสนานั้นที่สืบทอดมาจากกรุงเก่า มีการแผ่เมตตาท้ายสำหรับการภาวนานั้น องค์หลวงปู่ดูพรหมปัญโยแห่งวัดสแก สอนให้แผ่เมตตาเมื่อถอนจิตออกจากสมาธิแล้ว ต่อด้วยการพิจารณาธรรม หรืออาจจะเป็นท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุงนั้น ท่านก็แนะนำในอย่างเดียวกัน สำหรับเรื่องของเมตตา พระพุทธเจ้า ท่านเคยมอบอาวุธ ให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่ไปจาริกแสวงบุญในป่า แล้วก็ถูกเทวดาทั้งหลายนั้นกลั่นแกล้งทำให้ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมภาวนาต่างๆได้ ในการครั้งนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า ครั้งที่แล้วที่เธอไปนั้น เธอไม่มีอาวุธไปด้วย ครั้งนี้เธอจงกลับไปบำเพ็ญภาวนาที่นั่นใหม่ ในครั้งนี้เราจะให้อาวุธแก่เธอ คำว่าอาวุธในที่นี้นั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงมอบเมตตาให้ เอาไปเป็นอาวุธ ในการสวดเจริญให้แก่เหล่าเทวดาทั้งหลายนั้น ได้ฟังและเกิดความมีเมตตา รักใคร่เอ็นดู พระภิกษุ แล้วก็หันมาศรัทธาในพระธรรมคำสอนต่างๆ จึงถือว่าเมตตานั้น เป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพในบวรพุทธศาสนา สำหรับท่านทั้งหลายนั้น การแผ่เมตตาจิต สามารถที่จะทำได้ในทุกๆขณะจิต ไม่ว่าท่านจะทำการสิ่งใด เมื่อมีสมาธิ หรือน้อมจิตลงจนกระทั่งเป็นสมาธิ มิใช่ จะนึกสวดจะนึกแผ่เมตตาอย่างไรก็ได้ เพราะการกระทำเช่นนั้น ย่อมไม่สามารถที่จะจูนหรือแผ่เมตตาให้กับทั้งตนเองสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือแม้แต่เทวดาทั้งหลายได้เป็นอย่างดี หากแต่การจะเจริญเมตตานั้น ท่านทั้งหลายควรจะตั้งตนอยู่ในศีลในธรรม ตั้งตนอยู่ในความเป็นสมาธิ คือมีสมาธิจิตอันแน่วแน่มั่นคง ตรงดิ่งลงไปในความสงบ ใช้เมตตาบารมี แผ่เอาส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านั้น ไปตามแต่ที่ท่านปรารถนา เรื่องราวเหล่านี้นั้น ก็เป็นเรื่องราวของคำว่า เมตตา ความรัก ความเป็นเพื่อน ความเป็นมิตร ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เมตตานั้นเป็นคุณธรรมเครื่องค้ำจุนโลก ให้มีความสงบสุข เมื่อใดที่โลกขาดแล้วซึ่งเมตตา เมื่อนั้นแหละวิบัติจะมาเยือนพวกเราทุกคนทุกท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายนั้น น้อมนำเอา พระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วความมีเมตตาในจิตจะเกิดขึ้น ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นแผ่เมตตาจิต ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง บุญบารมีที่ท่านสร้าง มีแต่จะเพิ่มพูนคูณทวี สำหรับวันนี้ หากครูโจ้นนั้นได้ผิดพลาดไปแต่ประการใด ครูโจ้นก็ต้องกราบขออภัยแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย มาไว้ณโอกาสนี้นะครับ และหากท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายนั้น ชื่นชอบชื่นชมและชื่นใจในคลิปวิดีโอต่างๆเหล่านี้นั้น ขอได้โปรดเมตตากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องครูโจ้นเล่าเรื่องได้นำเรื่องราวดีๆทางพระพุทธศาสนา และคติธรรมคำสอนเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆได้มานำเสนอแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครูโจ้นต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดี พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดี